ลำ
งบหน้าข้างบนน่าจะยี่สิบล้าน
โอ้ป้าไหม <laughs> สิบสี่เดือน
เอาองค์หญิงปีเดียวจะเสร็จตั้ง
เออ
สวัสดีค่ะ พิธีสัมพันธ์ พี่น้องเห็นอีหยังนะคะ ที่วัด อำเภอวังสะพุง จังหวัด เลยนะคะ พี่น้องเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เกิดอีหยังขึ้น พิธีสำคัญจึงได้ให้บอสน้อยคนนี้ มีอะไรดีเนาะ ถูกเชิญมาเข้าพิธีสำคัญตัดลูกนิมิตผู้ใด เฮ็ดบุญนะคะ เพราะว่าในแต่ละลูกนิมิตนี่ก็จะมีการ ถวายผ้าจีวร เครื่องไทยทานทุกอย่างเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปชมภาพกันนะคะพี่น้องคะเอามาดูว่าเกิดอีหยังขึ้นนะคะ เด็กโตหน่อยๆคนนี้นะคะ ถึงได้มีบุญบารมี มีมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ อ่า กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศ เอฟ ซี ทุกบ้านทุกหลังนะคะ เอฟ ซี พลังรักพลังเงียบพ่อฮักแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะเด้อจังใดมื้อนี้ครูลี JO วัน Official นะคะ ก็เลยมาเล่าสู่มาเล่าเบิ่งว่าเรื่องราวที่เมื่อคืนที่น้องอุ๋งอิ๋งไปแสดงเกิดอะไรขึ้นนะคะ พี่น้องคะจึงได้มีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เด็กในวัยนี้นะคะเฮาไปเบิ่งภาพจักน้อยหนึ่งนะคะบ่เอาหลายประมาณจักนะคะ เดี๋ยวชมนะคะ อย่างเด็กในวัยนี้เพิ่งเคยเห็น ครูลี่ก็อายุหลายแล้วนะคะเพิ่งเคยเห็นว่าเป็นหยังจังมีบุญบารมี มีมากๆนะคะ ศูนย์รวมความสุขของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วประเทศ พี่น้องคิดว่าเป็นจังใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะคอมเมนต์มาเด้ออีหลาบ่แม่นคนธรรมดา หลวงพ่อนะคะต่างๆ เพิ่นก็แนมเห็นแต่เพิ่นปากบ่ได้เพิ่นเว้าบ่ได้เพราะพระเพิ่นจะมีศีลนะคะ แต่เพิ่นฮู้ด้วยบารมีของเพิ่นนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งว่าวัดนี่สร้างโบสถ์จักปีนะคะ พ่อยุทธนะคะขอใส่อ่า ซี อาร์ ของพ่อยุทธลำเพลิน Official เอามาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เบิ่งจักน้อยหนึ่งนะคะ เป็นจังใดพี่น้องเบิ่งแล้วนะคะ บารมีน้องสูงหลาย พิธีเหล่านี้ส่วนมากจะมีเจ้านายยศใหญ่ๆ เช่นสสหรือว่าผู้ว่าหรือว่านายอำเภอเนาะค่ะเนาะแต่เป็นหยังประธานเป็นอีหลา อายุแค่สิบแปดปี เจ้าอาวาสหลายๆวัด เชิญให้น้องอุ๋งอิ๋ง บอสน้อยของเฮาไปเป็นประธาน เอาฤกษ์เอาชัยตลอดมาหลายๆวัดหลายจังหวัดก็ว่าได้ โดยที่น้องบ่ได้ไปเสนอตัวเลยค่ะ จะมีแต่ถูกเชิญไป เนื่องจากอะไรพี่น้องฮู้บ่เนื่องจากพ่อบอสโจท่านไม่ได้มาเพราะติดถ่ายภาพยนตร์คายอ้อค่ะ อุ้ยขนลุกค่ะ ปาฏิหาริย์มีจริงนะคะ อีหล่าเป็นคนมีบุญ มีคนเดียวในโลกนี้พี่น้องเพิ่งเคยเห็นเด็กน้อยสิบแปดปีนะคะ แล้วก็มีพ่อยุทธนะคะ เสี่ยนนท์แล้วก็แม่แม่หน่อยนะคะ แล้วก็แม่บีตามไป แล้วก็มีพี่หมอนอิงนะคะ แล้วก็ช่างแอดดี้นะคะ ตามไป ยิ้มอย่างเดียวค่ะพี่น้องเกิดมาก็หกสิบหกปีแล้วเพิ่งเคยเห็นปลื้มค่ะ ใจมันฟูแทบจุกเลยพี่น้องเอ้ยนะคะ เขาเรียกว่าผู้มากด้วยบารมี หรือว่าเจ้านางน้อยแห่งเมืองศรีสะเกษหรือว่าเจ้านางน้อยแห่งเมืองขุขันธ์นะคะ คิดว่าในโลกนี้คือสิมีคนเดียว ถ้ามีใครอีกก็จะช่วยบอกในเด้อพอได้ฮู้นะคะเนาะ เวลาน่าจะเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะเนาะ เรามองบ่เห็นเกจิท่านมองเห็น แต่เฮาเป็นคนธรรมดามองบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ สาธุ สะออนหลายสะออนอีหลาน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแล้วแต่บ่แม่นเป็นการประมูลเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เขาซื้อต่อมานะคะ อ่าวาสนาดีนะคะน้องได้พระพุทธรูปตาดีได้ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปจักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพ่อการชัยเด้อค่ะเด้อ จังใดอีหลาน้อยว่าจังใดพี่น้องฮู้บ่มีดตัดหวายลูกนิมิต หลวงพ่อเพิ่นก็ให้เจ้าอาวาส อ่า แล้วก็พระพุทธรูปเพิ่นก็ให้ อีหลาน้อยก็แนมเบิ่งพ่อการชัยกับพี่แฮดดี้เพิ่นเบิ่ง ว่าสิได้เลขตัวใด เพิ่นว่าแปดตาก็ยังแนมบ่เห็น แต่อีหลาแนมเห็นพี่น้อง อีหลาว่าหกแปดไงวันนี้พ่อการชัยก็เว้าขึ้นมาหกเจ็ดหกแปดเอาละพี่น้องไปเบิ่งเอาไปซื้อเอาเด้อค่ะ ผู้ใดก็ได้สิเห็นคลิปหลายๆเนาะค่ะเนาะก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนี่ย ยิ้มยิ้มยิ้มไปค่ะพี่น้องค่ะน้องก็ยิ้มดีใจนะคะน้องได้มีดตัดหวายลูกนิมิตด้วยนะคะ พี่น้องมีดเล่มนี้มีสิริมงคลมากเลยนะคะ เดี๋ยวคนซองนะคะพ่อการชัยก็ซองเลข อ่าพี่แอดดี้ก็ซองเลขนะคะ พี่แฮดดี้แฮดดี้ช่างทำผมให้น้องอุ๋งอิ๋งก็พากันส่องเบิ่งเลขพี่น้องเห็นบ่จนน้องอุ๋งอิ๋งได้บอกว่า นี่ไง หกแปดนะคะพี่น้องลองเบิ่งเด้อถ้าแม่นหมานก็เป็นมื้ออื่นนะคะพี่น้องมื้ออื่นก็จะมีตำลาวหรือว่าลอตเตอรี่ก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาตัวนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังในการชมนะคะขอบคุณพี่น้องเด้อทุกคนนะคะน้องเพิ่นก็เป็นคนมีบุญบารมีสูง เห็นมาหลายๆวัดน้องเป็นตัวแทนของพ่อบอสโจ ทำหน้าที่เป็นบอสน้อยนะคะบอสน้อยคนนี้นะคะมีอะไรดีนะคะจึงถูกเชิญเข้าพิธีสำคัญสำคัญนะคะของวัดที่ไปแสดงเมื่อคืนนี้ก็อดที่จะมาเล่าให้พี่น้องฟังบ่ได้นะคะที่วังสะพุงนะคะจังหวัดเลยนะคะโอ้ยเพิ่นบอกว่าแล้วก็ชมว่าโบสถ์นี่สร้างเพียงสิบอ่าหนึ่งปีสิบสี่เดือนนะคะเงินที่ได้มาจากก็เป็นเงินจากการโอนออนไลน์นะพี่น้องนะเป็นไม้งามแห้งผสมกับปูนนะคะด้านในจะเป็นไม้เด้อพี่น้องเด้อเข้าไปชมถ้ามีโอกาสก็ไปวัดนี้นะคะไปกราบไหว้พระพุทธรูปเพิ่นสิแบมือออกจังซี่แปลว่าเป็นผู้ให้นะคะก็ลองเบิ่งนะคะพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนได้ชมทำพิธีปลุกเสกพระทำพิธีอีหลาน้อยเป็นคนมีบุญบารมีสูงหลายเนาะค่ะเนาะสูงแห้งอุ๋งอิ๋งอ่าเกิดหยังขึ้นบอดน้อยคนนี้มีอะไรดีๆ ถึงได้ ถูกเชิญเข้าพิธีสำคัญสำคัญของทางวัดนะคะก็คือวัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะพี่น้องก็เมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปแสดงอยู่หันนะคะสำหรับมื้อแลงนี่เด้อพี่น้องเด้อว่าอีหลาน้อยแสดงอยู่ไสนะคะวันที่ยี่สิบหกนี่อีหลาน้อยก็แสดงอยู่บ้านโจดหนองแก ตำบลโจดหนองแกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะผู้ใดอยู่ใกล้อำเภอพลไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็มื้อนี้อีหลาก็เดินทางไปทำหน้าที่ตั้งสองสามงาน อีหลาเฮ็ดได้อีหลาเข้มแข็งแรงนี่ล่ะคืออ่าหัวใจใหญ่กว่าตับหรือว่าเลือดนักสู้ของพ่อบอสโจยมนินทร์แม่นคักเลยอีหลาน้อยนอกจากว่าเมื่อคืนสิแสดงแล้วอีหลาน้อยก็มาพักอยู่อ่าพิมายนะคะแล้วอีหลาน้อยก็ไปแสดงอ่าเฒ่าสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนาะพี่น้องเนาะไปแสดงสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอ่าอยู่ที่ห้างนะคะอีหลาก็อุ้ยคนสะออนหลายค่ะพี่น้องคนมาให้กำลังใจเยอะมากเลยนะคะพี่น้องบ่ว่าผู้ใดผู้ใดก็อยากจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนะคะอยากจะจับมือเล็กๆมือน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะน้องก็เป็นเป็นตาหักเป็นตาสะออนนะคะเมื่อคืนนี้นะคะอ่าทั้งกลางเว้นบางมื้อที่ผ่านมานี่แหละค่ะตอนการแสดงวันที่ยี่สิบหกก็คือมื้อนี้นะคะเพิ่งแล้วไปตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็น น้อยส่วนชวนมามวนซืนนะคะ พบกับคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วอีหลาก็เดินทางไปแสดงต่อคืนนี้นะคะ อยู่ที่บ้านโจดหนองแก ตำบลโจดหนองแก อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ หากว่าผิดพลาดประการใด ช่องครูลี JO วัน ก็ขอกราบขอโทษขออภัย หากว่าพูดเป็นจังใดบ่ถูกใจก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณพี่น้องป้องปาย ที่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งเขามาชมมากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO วัน Official ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ